ก็มาพบกับเต็งหนึ่งนะครับ มีเหรียญ10มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ชาวสะสมเหรียญนะครับ ได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญ10หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ ตัวแบบมันคล้ายๆเหรียญ10นะครับ น่าจะเป็นเหรียญ50นะครับ เพราะว่าเขียน50ไว้ ด้านข้าง ด้านขวามือเรานะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ และด้านล่างก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ น่าจะเป็นเหรียญ50นะครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่าเหรียญ10ธรรมดานะครับ นี่ครับ จะเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ น่าจะเป็นเหรียญ50นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครับ นี่ครับ ความใหญ่ใหญ่กว่านะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ ก็เอามาเปรียบเทียบ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆรับชมกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หายากนะครับ นี่ครับ ใครมีก็ควรเก็บไว้นะครับ เหรียญแปลกๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะแตกต่างกว่าเหรียญ10ที่ระลึกของประเทศเรานะครับ นี่ครับ ขนาดจะใหญ่กว่านะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าเหรียญ10ธรรมดานะครับ เหรียญนี้นะครับ ใครมีก็ควรเก็บไว้นะครับ เป็นเหรียญ50 บาทนะครับ น่าจะใช่นะครับ นี่ครับ ใครรู้ข้อมูลก็ ควรแนะนำนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผม นี่ครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ แต่ที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นเหรียญ50นะครับ เพราะว่ามันมีขนาดใหญ่กว่า ของเรานะครับ นี่ครับผม ก็ไปรับชมด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ หารับชมได้ยากนะครับ นี่ครับ ก็เอามาให้รับชมกันนะครับ นี่ครับผม ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเขียนว่า1996นะครับ ก็เป็นอะไรที่สวยงามครับ อีกเหรียญนึงครับ ที่น่าสะสมนะครับ ใครมีก็เก็บไว้นะครับ ก็เอาข้อมูลเอาเหรียญมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ใครจะให้ข้อมูลก็คอมเมนต์ได้นะครับผม นี่ครับ ผมมีเหรียญก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อันนี้ใครมีก็ควรเก็บไว้นะครับ ถ้าใครมีแบบผมนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ หารับชมยากเหมือนกันครับ น่าจะเป็นเหรียญ50นะครับ เพราะมีขนาดใหญ่กว่าของเรานะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ งั้นก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีเหรียญก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ